แมว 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 แมว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตั้งเยย ตัวใหญ่พุกลุกด้วย เตอเบิร์ดเตอเบิร์ดเบิร์ด ลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้ว ลงไปหาอะไร ได้ ตะกรุบครับตะกรุบอะไรครับ คอยดูครับว่าตะกรุบอะไรครับเบิร์ดครับ ทุ่มก่อนทุ่มครับ เดินไปนิดนึงครับเดินไปนิดนึงแล้ว วิ่งไปแล้วครับ โอ้ย ตะครุบอะไรได้ครับ เจอไหมครับ เจอหรือเปล่า เดินไปในห้องละ